ที่หัวปัง
เนี่ย
ผมบ่ไปอีก
เนี่ย
อืมไม่อ่ะเดี๋ยวสบายดีอ่ะสบายดีอ่ะ มาสบายดีมา สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว Sopha เด้อ เปิดคลิปมาก็มีเสียงไห้เสียงห้องเนาะเสียงลูกชายเลยจ้ะเอ้ย บ่อยากไปนำแม่เฒ่านะอยากอยู่นำแม่ แต่ว่ามื้อนี้แม่เสร็จก้อยห้อยเจ้า หานำแม่เฒ่าเด้อ เอาอ่ะแม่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  มามาไปนำแม่เฒ่าปะเอาแม่ หายเลยใส่นมเด้ใส่นมเด้ ใส่นมมันคือเพนแม่
แล้ว
ใส่นม
ก็หันแล้วกินนี่จะไม่หุบจะไม่เก็บออกค่ะ
จักใส่มือ โอ้โอ้โอ้
ตายแล้วบิตาเล็บก็ไม่เห็นแนบก็ไม่เห็น
อ่ะกินด้วยอ่ะ นมก็บ่เอาเจ้าเอ้ย เอาเอาเลยโอ้ยนี่นะอันนั้นนะเป็นไอ้น้อยมึงดูไอ้น้อยไอ้น้อยไอ้น้อย อื้อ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 โอ้ มาเก็บผักไว้ก่อนเจ้า เขาเก็บอยู่นานหลุมนะกะแบบว่ามันอัน มันหลายเลยเนาะเขาเก็บดุเลยเขาก็สิมาเก็บอยู่นานอีก นานตัวนี้เป็นกระป้างเนาะกระป้างแต่สมัยตะกี้นะเขามาปลูกอัน ผักใส่ก็งามเลยมันเป็นผักบัวเลยเจ้า แต่มันก็เป็นผักงามเนาะ มันเก็บผักลูกสาวเจ้าเอ้ยลูกสาวมาหาเพิ่นมาแต่ไปดิ หืม เก็บผักเก็บผัก ตัวที่มันเป็นดอกใช่เจ้าเราก็สิเอาไปหนึ่งเนาะหนึ่งก็แซ่บได้ดอกผักบัวนี่อันนี้แต่มันเป็นบัวลายนะ เป็นดำสี่ห้าอันยอดซื่อๆนี่ จะมายังนี่ฮะ มาไปใช้
บ่มีพักกันแย่บ่
ผักสะแงะ
กินมาได้ว่าสิมาแกง
เนี่ยมันแก่ผักสะแงะกะ มันแก่หมดแล้วบ่มีตัวอ่อน ส่วนตัวที่ขาดบ่ได้เลยก็คือเป็นใบขิงเด้อเจ้าเด้อ เราต้องใส่ทุกครั้งเนาะเพราะว่ามันดับกลิ่นคาวได้ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเจ้าเอ้ย แต่ว่าบักหุ่งเรายังบ่ใหญ่สิไปตำก็มันยังเป็นหน่วยน้อยๆ คันแม่นใหญ่นี่เสร็จสาว Sopha แหละ ปิดอาชีหลายเนาะที่ใส่มันแบบ บางคนบ่มักก็คิวเด้อ สำหรับสาว Sopha ผู้มักก็คือหอมเนาะ แต่กี้ก็บ่มักกันเดี๋ยวนี้มักมันแซ่บ อุ๊ย ดินก็จังว่าเหนียวสุเจ้า เด็ดหากมันออกเลยเนาะเพราะว่าขี้ดินจั่งบ่ติดหลายนะ คันเอาไปมื้อนี้บ่จักขี้ดินบ่จักอีสัง เต็มอยู่เจ้าเอ้ย หมักถั่วนี้เหลือแม่ปิดขายมื้อเช้านี้เด้อ มื้อเช้านี้แม่เพิ่นปิดขายนี่ได้ขายแล้วได้หมักถั่วกะ ได้หมากได้ผลแล้วท่าเจ้า ได้ขายนำหมู่นำคู่เลย บ่หลายดอกสิบพันกีบเนาะ <laughs> เขาเจ้ามาซื้อแหงมานให้แล้วนี่ มันยังเป็นหมากอ่อนอยู่เนาะ มันยังเป็นหมากบ่ใหญ่ปานใดนะ มันอยู่ในเจ้าเอ้ยอยู่นอกนะมันมีแต่หมากน้อยเนาะ อยู่ในมันหมากใหญ่เด้ หมากถั่วบ่มีบ่อนใส่สุเจ้า เหลือ ก็ตากเครื่องก่อนย้านเครื่องบ่แห้ง คันว่าเราตากสวยนะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศนะบ่หนาวปานใดเดะ เมื่อวานนี้หนาวหนาวเจ้าเอ้ย มื้อนี้คือว่ารู้สึกแบบ มันมันมีแดดหรือว่าเป็นนำสาว Sopha ตากแดดบ่เนาะ มันก็เลยบ่หนาว ถ้าเบิ่งเข้าร่มจักหน่อย เครื่องลูกสาวลูกชายแล้วก็เครื่องตัวเองแหน่ เราแช่ไว้ให้ขี้ดินมันเปื่อยแหละ เวลาเราเฮ็ด เวลาเราสิอั่นเอามาก็สบายเนาะ บัดเราล้างเราก็มันออกไว คันเราอั่นปะไว้มันก็สิเหี่ยวแหน่ เลยแช่ปะไว้ ตัวนี้ก็คือคือแช่คาคุเลยตัวนี้แยกกันเนาะ เพราะสลัดนะดินทราย เอ้อว่า ผักสลัดนะดินดินมันจะติดกว่าผักซุมนี้ มีแต่หอยปังล้วนๆเจ้าบ่มีหอยแดงปนเลยได้นี่นี่เด้ อ๋อมันจะแซ่บๆชุดสีมือเลย ชาว Sopha สิเอาบ่วงเด้อเจ้าเอาบ่วงมานี่ มาออกถือว่ายากเติบเด้อ มาเอาหัวมันออกเนาะแบบว่ามัน อ่ะกงไรเป็ดกง เฮาสิอันเอาบ่วงง่ายออกนะหรือว่าถ้าผู้ใดมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกชาว Sopha ได้เด้อ ก้อยน่ะสุดนี้สิก้อยดิบเด้อสุดก่อนนี้ชาว Sopha ก้อยสุกเนาะ นี่สิก้อยดิบ อาจจะเบิ่งรสชาติว่าก้อยดิบกับก้อยสุกนะตัวใดมันจะแซ่บกว่ากันนะ ตัวนี้คือหัวมันนี่หัวมันสิใส่อยู่นี่ ตามันชาว Sopha ก็เซียวออกเลยเด้อ เพราะบางคนเขาเจ้าก็ว่าว่าเมาตามันบางคนก็ว่าบ่เมานะ เราบ่มั่นใจเด้เราก็เลยออกออกดีกว่าเนาะ เพราะว่าเฮ็ดกินแต่เถื่อกะเอาตามันออกคือเจ้า มันยากตอนขั้นตอนเราจิ้มนี่แหละ โอ้ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันหอยกะ แม่นว่าต้ม ต้มจ้ำแจ่วแซ่บเลยเจ้าเอ้ย แต่ว่ามันได้น้อยนะ อันนี้ชาว Sopha ซื้อมาในราคาห้าสิบพันเจ้าเพราะว่า หอยปังยามนี้มันหายากเลยคันเฮาสิอันไปก้านเองนะ มันบ่คือตะกี้เลยตะกี้มันหาง่าย เดี๋ยวนี้หายากแล้ว คันไปซื้อเป็นโลนะแพงๆเจ้า หมดอยู่ว่าเป็นแสนสองแสนผมบอก อันนี้ไทยบ้านนอกเนาะหมายว่าอยู่เขตนอกเขาเจ้าเอามาขายนะ เจ้าก็เลยขายถูกถ้าว่าเขาซื้อต่อมาขายอีกก็แพง ถามว่ายากบ่ออกกะ พอไปพอมาสิเจ้า เฮาก็สิเอาออกแบบนี้เลยเห็นบ่เอาเปลือกอันนี้มันออกนี่แล้วก็มาจิ้มเจ้า มันอยากหักเป็นน้ำสาว Sopha แสโดนบ่เลยเนาะเปลือกมันอยากข่อยเด้ว่ามันนี่เด้เขาเจ้าขายกันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แหละปนกันโอ้ยเกือบถึกมือผู้เจ้าง่ายอยู่เด้
เลิกหน่อย
อืมมังนาวเราก็ใส่ก่อนหมากหนึ่งแม่เพิ่นว่าเพราะว่าเรายังสิซอยเด้ซอยแล้วเราก็ยังสิไปคั่นต่ออีกมังนาวน้ำบ่หลายนี่ฮะมังนาวบ่มีน้ำเจ้าคือสิใส่หมดสองหมากเลยเลยนี่คั่นให้เมือกมันออกนะแล้วเราก็
ไปไปดิ้นเขาไป
สิล้างล้างแล้วเราก็มาอันซอยซอยแล้วก็คั่นอีกได้เมือกมันหลายหลายหอยนี่นะ
อันนี้เบิ่งแม่จะไปต้มอัน
ถ้าแม่นว่าได้ใบซีดานะเอาใบบักซีดาเฮามาคั่นเจ้ามันจังนะเนาะแต่ว่ามันจังอันออกหมดเด้เมือกมันมันจังออกคักแต่ว่าอันนี้มันบ่มีใบซีดาหลังจากที่คั่นแล้วเราก็สิมาซอยก่อนเด้อเจ้าแต่ว่ายังบ่ทันได้ล้างเนาะจะได้เราจังสิล้างใหม่อีกเมือกหอยอันนี้มันหลายหั้นเด้
คือหัวปังตก
หมอเราก็พอปรุงแต่โดนเลยเจ้าแต่ว่าหาก็สิมาปรุงล้างน้ำคือสาว Sopha ว่าหั่นแหละเราจังสิได้คั่นใหม่อีกได้ยังหลายรอบแฮง
ขายไม่ชอบห้ามากบนไทยเอาใส่ไทยมาขาย
คือมัน
ก็จะมาคั่นคั่นชุบเจ้าเนาะ ซอยแล้วก็คั่นแต่มันเริ่มบางนาวไหม เริ่มบางนาวไหม
มันบ่เบิดก็ได้เออใส่จำนั้นพออยู่
มาวันนี้เขาก็มาบีบมะนาวใส่แล้วก็คั่นกันเลย บักนาวมันแบบว่าเป็นหมากบ่อยากนั่นนะบ่ บ่อยากเป็นน้ำชุบเจ้า ขั้นสุดนี่แหละเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะแล้วก็เฮาก็สิมาสุบกัน เฮาคั้นแล้วแล้วก็มีแต่มาปั้นเนาะปั้นน้ำมันออกเลยเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ไปล้างอีกเด้อ ปั้นน้ำมันออกแล้วก็เตรียม ก้อย มื้อนี้นะมีแดดแต่เจ้ามื้อนี้ลมแบบว่ามีลมแต่ว่ามีแดดอากาศก็เลยบ่หนาวปานใด บ่คือเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้หนาววาน ผักของเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีแต่เราสิมาจัดการกันเลยเด้อสิเจ้าเด้อเอาหอยใส่ก่อนเนาะเอาหอยลงก่อน เพราะเราสิก้อยใส่กระชามเลยเด้ เป็นนัว เกลือเนาะ เผ็ด ข้าวคั่ว ดีใส่ผัก มันมีหมักถั่วแล้วก็ ผักหอมเฮาเลยนี่ มาคนกันเลยบัดนี้ คันได้อันถุงยางมันคั้นแล้วมันสิเข้ากันกว่าเลยแม่ มันบ่ได้ใจเจ้าอันสาว Sopha นี่เอาเนาะ ก็เลยว่าใส่ถุงมือเอามันจะอันนั้นกว่า มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังกว่าใส่อันถุงยางเอาใส่มือเอา อืมเลยเหรอวิชา สีสันจะใส่ผักหอมเสริมลงไป ขี่มันดิ
จับขึ้น
นี่โก เขียน เอาเบื้องพ่นนี่ไหม มาพี่แม่ชี้ใหญ่ชี้จอกให้มาพี่มา
ทำก็ได้
มามาชิเจ้ามาเดินมากินข้าวกัน
อืมจะขึ้น
อันนี้ข่าวช้อน
จอกมา มันที่เห็นแล้วจอกมา มันที่จอกจอกมาจอกมาไปเลย
มาครับ
เออเอาจอกมาให้แม่แม่เห็นแล้วค่ะ
มันจะต้นนะ มันมา
อันนี้ก็ได้คุณ
พูดข่าวไปทาง ทางตอน แม่มันยังไงเลย นี่ผมบ่เล่นว่า ก็หาเนี่ย
จำมาขึ้น
มันจะกินหอยดิบ
ขวา
ต้มมันหน่อยบอกต้มมัน แกงข้าวเขาหน่อย
ตำมันแกง
แมงมันถือเข่าไป
ดูดิ ให้กบกินหงอ่ะ
โอ้ยยังไปซื้ออันนั้นจัก ซื้อกระพุ้นจัก
ซื้อบุญเขาเติม
ชมปลาค่ะ
ฮะ
ชมปลากระสวนกันขึ้น นั่นมันปีนั้นปีกว่าปี
อืมก็ไปแซ่บ